สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Channel กับเกมการแข่งขันโมเดลรถเหล็กในทัวร์นาเมนต์ King of Racing ปี 2021 อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ การแข่งขันวันนี้ครับเป็นรอบ semi final กลุ่ม B1 ครับ รถคันแรกครับหมิงหงแดง Toyota Hilux Revo น้ำหนัก 60 กรัม ทีมหงแดงครับเป็นรถ ยี่ห้อ Majorette นะครับ คันที่ 2 ครับสปาร์ต้า Mercedes SLS น้ำหนัก 52 กรัม ทีมแมงปอล้อคลื่น เป็นรถแบรนด์ Majorette เช่นเดียวกันครับ และคันที่ 3 ครับหลับไม่ตื่น Subaru WRX STI น้ำหนัก 35 กรัม ทีมเฟรนชิพ4สิงห์ครับ รถ Majorette เช่นเดียวกันครับ บ่าวลวงข้าวครับคันที่ 4 ครับ Toyota Hilux Revo น้ำหนัก 51 กรัมครับทีม Hunter Racing รถ Majorette เช่นเดียวกันครับ การแข่งขันเราแบ่งออกเป็น 4 race ครับ ที่ 1 ได้ 5 คะแนน ที่ 2 ได้ 3 คะแนน ที่ 3 ได้ 2 คะแนน ที่ 4 จะได้ 1 คะแนน DNF ไม่เข้าเส้นชัยครับ Do not finish จะได้ 0 คะแนนเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันใน race ที่ 1 กันครับ ตอนนี้สปาร์ต้าครับอยู่ด้านหน้าคู่กับหมิงหงแดงครับ บ่าวลวงข้าวอยู่ด้านท้ายคู่กับหลับไม่ตื่นนะครับตำแหน่งเราจะสลับกันไปนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ ออกตัวไปแล้วครับหมิงหงแดงออกตัวนำมาครับโค้งแรกครับนำครับโค้งที่2นำเข้าเส้นชัยครับ 3.24 วินาทีครับตามด้วยสปาร์ต้าและหลับไม่ตื่น คันสุดท้ายนี่จะเป็นบ่าวลวงข้าวนะครับ เราดูภาพ replay กันอีกครั้งครับ นำมาเลยครับสำหรับหมิงหงแดงครับ ทิ้งห่างอยู่พอสมควรครับ ทยอยกันเข้าเส้นชัยครับ บ่าวลวงข้าวเข้าเป็นอันดับสุดท้ายครับ race ที่1ครับหมิงหงแดงเป็นฝ่ายชนะครับ ทีมหงแดงครับ เรามาดูตารางครับหมิงหงแดงได้5คะแนนครับนำมาแล้วครับสปาร์ต้า3คะแนนหลับไม่ตื่น2คะแนนบ่าวลวงข้าวได้แค่1คะแนนเท่านั้นครับใน race ที่1นี้นะครับ ต้องชมกันใน race ต่อไปครับ race ที่2ครับ ตอนนี้สลับตำแหน่งครับหลับไม่ตื่นขึ้นมาอยู่ด้านหน้าครับหมิงหงแดงลงไปอยู่ด้านท้ายครับ คู่กับบ่าวลวงข้าวครับสปาร์ต้าจะคู่กับหลับไม่ตื่นด้านหน้านะครับ ออกตัวไปแล้วครับสปาร์ต้าออกตัวนำครับโค้งแรกครับโค้งที่2ผ่านมาครับเข้าเส้นชัยครับ 3.17 ตามด้วยหลับไม่ตื่นแล้วก็หนิงหงแดงครับ 3.17 วินาทีครับเป็นเวลาที่ทำได้ครับ ดูภาพ replay ครับ โค้งที่2ผ่านมาครับ นำมาเลยทีเดียวครับนำห่างเลย ตามด้วยหลับไม่ตื่นและหนิงหงแดงครับแต่ว่าบ่าวรวงข้าวไม่เข้าเส้นชัยครับ BNF ครับ ไปอยู่ที่ไหนครับ บ่าวรวงข้าวน่าเสียดายครับ ทุกคะแนนมีความหมายนะครับ ครั้งที่ผ่านมาก็ได้ที่ คะแนนแค่1คะแนนเท่านั้น สรุปนะครับสปาร์ต้านี่ ชนะนะครับใน race ที่2 Mercedes SLS ครับ เก็บ5คะแนนได้ครับหนิงหงแดงครับมี7คะแนนสปาร์ต้านำเป็น8คะแนนครับหลับไม่ตื่นมี5คะแนนบ่าวรวงข้าวมี1คะแนนเท่านั้นครับ น่าเสียดายมากครับ เพื่อนๆนำไปเยอะแล้วครับ เรามาดู race ที่3ครับ race ที่3บ่าวรวงข้าวขึ้นมาอยู่ด้านหน้าคู่กับหลับไม่ตื่นครับสปาร์ต้าลงมาอยู่ด้านท้ายคู่กับหนิงหงแดง บ่าวรวงข้าวนี่จะเก็บ5คะแนนได้หรือไม่ครับอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ควรจะทำให้ได้นะครับออกตัวไปแล้วครับ ออกตัวนำครับบ่าวรวงข้าว ออกตัวนำอ้าวแต่โดนแซงครับโดนหลับไม่ตื่นแซงเข้าเส้นชัยครับ 3.31 วินาทีครับ เสียดายมากครับ นี่ครับบ่าวรวงข้าวออกตัวนำมาครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับโดนเบียดครับหลับไม่ตื่นเบียดและแซงขึ้นมาครับ เกือบโดนหนิงหงแดงแซงด้วยซ้ำครับ ดีว่าบังไว้ได้นะครับเลยเข้าเป็นอันดับที่2ก็ยังดีครับ ยังมีโอกาสอีกเลสนึงครับ สรุปนะครับหลับไม่ตื่นนะครับชนะในเลสที่3ครับ เก็บอีก5คะแนนครับสำหรับหลับไม่ตื่นครับ ตารางครับหนิงหงแดงมี9คะแนนครับสปาร์ต้ามี9คะแนนเท่ากับหนิงหงแดงครับหลับไม่ตื่นนี่นำมาเลยครับ10คะแนนบ่าวรวงข้าวได้4คะแนนเท่านั้นครับ มาดูเลสที่4ครับ เลสที่4หนิงหงแดงครับขึ้นมาอยู่ด้านหน้าคู่กับบ่าวรวงข้าวครับ หลับไม่ตื่นลงมาอยู่ด้านท้ายคู่กับสปาร์ต้านะครับ ออกตัวไปแล้วครับ หนิงหงแดงออกตัวนำออกมาครับแต่ว่าโดนแซงครับ โดนสปาร์ต้าแซงครับจังหวะนี้ครับเข้าเส้นชัยครับ 3.52 3.52 วินาทีครับสำหรับสปาร์ต้าครับ ดูครับอยู่ด้านท้ายนะครับสำหรับสปาร์ต้าครับอยู่ด้านท้ายโอ้โหหนิงหงแดงหงายท้องครับ จังหวะนี้สปาร์ต้าเลยเสียบขึ้นมาครับ และนำมาเข้าเส้นชัยครับ จังหวะล้อเสียบครับตามด้วยบ่าวลวงข้าวครับเข้าที่2ครับ แต่ว่าหลับไม่ตื่นกับหนิงหงแดงหนิงหงแดงนี่น่าจะเรียบร้อยครับ หงายท้องไปแล้วครับ จากภาพที่เห็นครับ โอ้โหไปขวางหลับไม่ตื่นครับหลับไม่ตื่นเสียบอยู่ครับ ไปต่อไม่ได้ครับเลสที่4ครับสปาร์ต้าเป็นฝ่ายชนะครับเก็บ5คะแนนครับ Mercedes SLS เรามาดูคะแนนกันครับ ใครจะผ่านเข้ารอบครับ หนิงหงแดงมี9คะแนนครับสปาร์ต้านำเป็น14คะแนนหลับไม่ตื่นมี10คะแนนเก็บเอาไว้ครับ บ่าวลวงข้าวได้แค่7คะแนนครับตกรอบครับระหว่างบ่าวลวงข้าวกับหนิงหงแดงครับ ผู้ที่เข้ารอบอันดับหนึ่งครับสปาร์ต้าครับ จังหวะที่เข้าเส้นชัยครับเลสที่4หลับไม่ตื่นครับเข้าเป็นอันดับ2ครับ ก็ยังดีครับยังได้เข้าไปแข่งในรอบต่อไปครับ หลับไม่ตื่นครับสวยเลยทีเดียวครับ ครั้งหน้าครับ semi final กลุ่ม B2 ครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ครับ ครั้งหน้าเตรียมติดตามชมกันด้วยนะครับกด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับจะได้ติดตามในครั้งต่อไปครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ